สนับสนุนโดย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวท้องถิ่นจากสำนักข่าว GTV News ดิฉันจิดาภาอ่านค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาติดตามสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันค่ะ เฉพาะในเขตพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม หนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ ห้าพันแปด ราย รักษาหายแล้ว สามพันสองร้อยสามสิบหก ราย และผู้เสียชีวิตยังคงที่ที่ แปด รายค่ะ เฉพาะในเขตพื้นที่อำเภอหัวหินพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม ยี่สิบแปด ราย อำเภอปรานบุรี เก้า ราย อำเภอสามร้อยยอด ยี่สิบห้า ราย อำเภอกุยบุรี สิบเอ็ด ราย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ สี่สิบ ราย อำเภอทับสแก สิบ ราย อำเภอบางสะพาน สิบห้า ราย อำเภอบางสะพานน้อย ยี่สิบเก้า ราย และหลบหนีเข้าเมืองอีก หนึ่ง ราย และสำหรับสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบสาม ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ราย รักษาหายแล้ววันนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสี่ ราย เสียชีวิตเพิ่มเติม สามสิบสอง ราย เป็น เก้าร้อยห้าสิบแปด รายค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ได้จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเจ็ด จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
นุเคราะห์ประจำจังหวัด
เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน โดยมีนายภัคพัฒน์สมวัฒนายุทธในอำเภอชะอำ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเจ็ด คณะครูนักเรียนบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน ณ หอประชุมราชพฤกษ์โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเจ็ด จังหวัดเพชรบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีประธานในพิธีได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นได้กล่าวให้โอวาทแก่นักเรียนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน เพื่อให้เป็นแนวทางปฏิบัติตามพระบรมราโชบายที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานไว้ให้แก่โรงเรียน จากนั้นได้ทำพิธีมอบผ้าห่มนาโนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ผืน หนังสือสวดมนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เล่ม รถจักรยาน หก คัน กระปุกออมสินจำนวน หกร้อย ใบ อุปกรณ์การเรียนการสอนและอุปกรณ์กีฬา สิ่งของพระราชทานแก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเจ็ด จังหวัดเพชรบุรี เพื่อเป็นสื่อในการเรียนการสอนให้แก่เด็กนักเรียน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบการเกิดน้ำท่วมนาข้าวอำเภอสามร้อยยอดค่ะ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ลงพื้นที่ตรวจสอบนาข้าวที่ถูกน้ำท่วม หมู่ที่ ห้า บ้านเกาะไผ่และหมู่ที่ สอง บ้านสามร้อยยอด ตำบลไร่เก่า อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนายไพศาลช่อพกาในอำเภอสามร้อยยอด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนายสิริอิมประสิทธิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า นายอภิรักษ์เสรีสกุลธรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง รายงานความเสียหาย รวมด้วยนายกำพลเต็งประเสริฐนายกเทศมนตรีตำบลไร่เก่า นายพีระสุกิจปานีนิตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไร่เก่า และเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมนาข้าวมารอรับ นายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่า ปัญหาที่พบคือพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ลุ่ม วิธีแก้คือต้องหาทางระบายน้ำให้น้ำไหลออกไปให้มากที่สุด ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านก็ได้ให้ข้อมูลว่ามีคูคลองที่ไหนที่เป็นทางระบาย เพราะตอนนี้เหมือนกับว่าลำรางพวกนี้มันตื้นเขิน ถ้าดูจากที่นี่ไปลำคลองไปออกสู่ทะเลระยะทางค่อนข้างยาว และคดไปเคี้ยวมาจากที่ดูข้อมูล และก็ไม่เฉพาะอำเภอสามร้อยยอดอย่างเดียว ยังเลยไปถึงอำเภอกุยบุรีด้วย ยังไงเดี๋ยวต้องดูรายละเอียดกันอีกครั้ง เราก็จะพยายามแก้ไขปัญหา เมื่อปัญหามันเกิดขึ้นเราก็ต้องชดเชยกันไป โดยเฉพาะปีนี้ก็เป็นเรื่องที่เราไม่คิดว่าฝนจะตกลงมาในช่วงนี้ ชาวบ้านชาวไร่ชาวนาเองก็ไม่คิดว่าในส่วนนี้เช่นกัน ทางด้านในอำเภอสามร้อยยอดเอง ท่านก็พยายามหาแนวทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ส่วนเรื่องของการเยียวยาก็ต้องว่ากันไปตามกฎระเบียบของทางราชการ ก็ต้องมีการขึ้นทะเบียน ซึ่งตอนนี้ก็มีประชาชนไปขึ้นทะเบียนกันบ้างแล้ว ก็ว่ากันไปตามระเบียบว่าจะให้ค่าเยียวยายังไงก็ตามนั้นเลย ตอนนี้มันมีอยู่สองประเด็นใหญ่ๆ ในเรื่องของการเยียวยา ในเรื่องของความเสียหาย แต่อีกส่วนหนึ่งก็จะแก้ปัญหาว่าจะสามารถระบายน้ำจากพื้นที่รุ่มได้อย่างไร คงต้องไปดูว่ามีคูคลองไหนที่สามารถพัฒนาให้มีการระบายน้ำได้ ส่วนเรื่องของการขุดลอกอันนี้ต้องดูภาพรวม ซึ่งได้ดูแผนที่แล้ว ทางที่จะระบายน้ำออกไปสู่ทะเล ซึ่งมันจะผ่านหลายพื้นที่ ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าอาจจะต้องนั่งเรือไปดูตอนนี้ ดูข้อมูลจากแผนที่เฉยๆ ก็ต้องดูจากสภาพด้วย ก็ต้องอาศัยความร่วมมือของพวกเราพี่น้องประชาชน ถ้าหากต้องมีการขุดลอกก็ต้องดูรายละเอียดอีกที ด้านนายนพดลเบญจกุล เกษตรอำเภอสามร้อยยอดกล่าวว่า นาข้าวในอำเภอสามร้อยยอดมีทั้งหมด เก้าพัน กว่าไร่ ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมก็จะมีอยู่หมู่หนึ่ง หมู่สอง ตำบลศิลาลอย ตำบลศาลาลัยบางส่วน และที่เยอะที่สุดก็คือหมู่ห้าไร่ใหม่และหมู่สองไร่เก่า ตรงจุดนี้เรื่องของการขึ้นทะเบียน ตอนนี้ก็มีประชาชนขึ้นทะเบียนกันแล้ว ก็คือคนที่หว่านข้าวได้หนึ่งเดือน เขาก็จะมาขึ้นทะเบียนไว้แล้ว สำหรับหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือคือเกษตรกรที่จะมาขึ้นทะเบียนต้องหว่านข้าวไปแล้วเป็นระยะเวลา สิบห้า วันขึ้นไป ส่วนการเยียวยาคือถ้าเป็นนาข้าวจะได้ค่าชดเชยไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท รายละไม่เกิน สามสิบ ไร่ ส่วนความเสียหายของสองหมู่บ้านตอนนี้ที่ประเมินก็ประมาณ สี่ร้อย ไร่ เกษตรกร ห้าสิบสอง ราย แต่ในภาพรวมของทั้งอำเภอยังคงมีความเสียหายในตำบลอื่นๆอีก ซึ่งในวันจันทร์นี้ก็จะให้ทางอบต.รวบรวมข้อมูลมาเพื่อให้ทางอำเภอรายงานจังหวัดเพื่อให้ประกาศเป็นภัยพิบัติต่อไป เทศบาลเมืองหัวหินได้จัดเสวนาในหัวข้อหัวหิน The World Class City of Relax ค่ะ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมนเรศดำริเทศบาลเมืองหัวหิน และมหาวิทยาลัยศิลปากร ได้ร่วมกันจัดการเสวนาวิชาการ และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือทางวิชาการ ในหัวข้อหัวหิน The World Class City of Relaxation มีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิประกอบด้วย นายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยชาญถาวรเวชอธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากร นายกฎโรจนเสถียร ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ธุรกิจบริการสุขภาพ สภาหอการค้าไทย นายกสมาคมสปาไทย นางกุลปราโมทวรรณเลิศ ผู้อำนวยการกลุ่มงานอำนวยการด้านตลาดยุโรป แอฟริกา ตะวันออกกลาง และอเมริกา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยมีอาจารย์ชนผู้สุวรรณ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ภัทราพรภูมินทร์ เป็นผู้ดำเนินรายการ มีรองนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้ากองงานเทศบาล แขกผู้มีเกียรติ อาทิ หอการค้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ สภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหิน ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนหัวหินถิ่นมนต์ขลัง ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนาฏศิลป์ไทย เทศบาลเมืองหัวหิน ผู้แทนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเข้าร่วม จากนั้นเป็นพิธีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างเทศบาลเมืองหัวหินกับมหาวิทยาลัยศิลปากร โดยตัวแทนผู้ทรงเกียรติและพยานจากสองหน่วยงาน คือตัวแทนจากเทศบาลเมืองหัวหิน ได้แก่นายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายอติชาติชัยศรีรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายจีรวัฒน์ พามณี ปลัดเทศบาลเมืองหัวหิน ตัวแทนจากมหาวิทยาลัยศิลปากร ได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยชาญถาวรเวช อธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากร อาจารย์กิติวิสารการ ผู้ช่วยอธิการบดีเพชรบุรี และอาจารย์ดอกเตอร์วัชราภรณ์รวมธรรม คณบดีคณะสัตวศาสตร์ และเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยศิลปากร และแขกผู้มีเกียรติผู้เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างเทศบาลเมืองหัวหินกับมหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่มีพันธกิจหลักในการพัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ วิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้นวัตกรรม และรณรงค์การสร้างสรรค์ ให้บริการวิชาการเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็ง และความผาสุกแก่สังคม ผ่านการมีส่วนร่วมกับชุมชนและเครือข่าย รวมทั้งการถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่ชุมชน โดยการบูรณาการศาสตร์ด้านต่างๆ รวมทั้งด้านเทคโนโลยีการเกษตร ที่ทางคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร ได้ร่วมหารือกับเทศบาลเมืองหัวหิน ในการพัฒนาเชิงพื้นที่เพื่อการพัฒนาด้านต่างๆ ทั้งทางด้านทำการเกษตรเมือง เกษตรแนวดิ่ง การจัดการด้านสัตว์และพืช การศึกษาความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน และมีการดำเนินงานวิจัยร่วมกันกับเทศบาลเมืองหัวหิน ในการศึกษาลักษณะจำเพาะ และผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมของขยะอาหารจากการท่องเที่ยว และกิจการที่เกี่ยวเนื่องในพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี และอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งจากการประสานความร่วมมือในหลาย ๆ ด้าน ที่ทำให้เกิดการทำงานบูรณาการศาสตร์ทุกแขนงวิชาอย่างต่อเนื่อง ทางเทศบาลเมืองหัวหินและมหาวิทยาลัยศิลปากร จึงได้ตกลงทำความร่วมมือกัน โดยมีวัตถุประสงค์ในการประสานความร่วมมือ ด้วยการใช้องค์ความรู้วรรณกรรม เทคโนโลยีและวิชาการ ในการพัฒนาการขับเคลื่อน และดำเนินกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชุมชนเทศบาลเมืองหัวหินในทุกมิติ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สุขภาพ การท่องเที่ยว วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม ซึ่งกิจกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นจากความร่วมมือดังที่กล่าวมา จะเป็นการพัฒนาชุมชนในพื้นที่ให้มีองค์ความรู้ เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของชุมชน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และพัฒนาเทศบาลเมืองหัวหินให้มีความเจริญรุ่งเรือง และบรรลุได้ตามวิสัยทัศน์ของเทศบาลเมืองหัวหินที่ว่า หัวหินเมืองแห่งความสุข เปิดตัวสาวงามผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์เพชรบุรีประจำปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายภคภัทร สมวัฒนายุทธ นายอำเภอชะอำ เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรม การเก็บตัวสาวงามผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์เพชรบุรี สองพัน ยี่สิบสอง ณ เบียงโคเฮาส์ชะอำ บางไทรย้อยพุหวาย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยมีนายพาติยะนิ่มน้อย คณะนักเรียนโรงเรียนการอาหารนานาชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมกิจกรรม สำหรับนางสาวมิสแกรนด์เพชรบุรี สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้ มีสาวงามผู้เข้าสมัครชิงตำแหน่งมิสแกรนด์เพชรบุรี สองพันยี่สิบสอง จำนวน แปด คน อายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ปี ได้แก่ หนึ่ง นางสาวพิมพสุภาประทีปอุสานนท์ สอง นางสาวปริชัดบัวงาม สาม นางสาวสุมิตาโขมพัฒน์ สี่ นางสาวสรันรัตน์หนูน้อย ห้า นางสาววาสิลินผู้ระหง หก นางสาวสอนสวรรค์ศิลาพรม เจ็ด นางสาววสุนันท์เสวกวิหารี แปด นางสาวนาดาปราธาน โดยในวันนี้ได้จัดกิจกรรมเก็บตัวผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์เพชรบุรี สองพันยี่สิบสอง ในมนต์เสน่ห์เมืองเพชรกับมื้อสายสไตล์โคโรเนียน เดินแบบริมสระในลุคเดรสสั้นย้อนยุค ชุดผ้าไทย หมวกทอมือป่านสอนนารายบ้านหุบกระพงอำเภอชะอำ และลุคเดรสสั้นชุดว่ายน้ำแรงบันดาลใจจากเพชรบุรี โดยการประกวดมิสแกรนด์เพชรบุรี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้ เน้นความโดดเด่นทางอัตลักษณ์ของเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโก เมืองสามรส เมืองสามวัง เมืองสามทะเล เพื่อเสริมสร้างความเป็นอัตลักษณ์ของเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารเพชรบุรี ให้คงอยู่คู่กับวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเชียร์กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจน้องๆผู้เข้าประกวดได้ที่เพจ Facebook มิสแกรนด์เพชรบุรี นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีได้ร่วมอวยพรคู่บ่าวสาวค่ะ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ไร่ เอส ที เค Farm ตำบลนาหูกวาง อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายชาดาไทยเศรษฐ์ รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ได้มาร่วมอวยพรคู่บ่าวสาวในงานพิธีฉลองมงคลสมรส บุตรสาวของนางมนัชยาไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายอนุชาซักเซก ระหว่างนางสาวปารีณาซักเซก กับนายพงษ์พันธ์เผ่าประธาน บุตรชายนายสวาปเผ่าประธาน สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย นางรัชนีเผ่าประธาน โดยภายในงานทางเจ้าภาพได้ออกการ์ดเชิญแขกประมาณ หนึ่งพัน คน ได้มีอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ซึ่งเป็นอาหารชั้นนำทั่วประเทศไทยมาไว้บริการแขกภายในงาน โดยแขกที่ได้รับเชิญจะต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้างานทุกคน และจัดให้นั่งรับประทานอาหารหนึ่งโต๊ะเพียงห้าท่าน ภายในงานได้จัดอย่างสวยหรูและให้แขกผู้มีเกียรติได้ร่วมถ่ายภาพคู่บ่าวสาวด้วย นอกจากนี้ยังมีนักการเมืองใหญ่ๆ สสจากพรรคการเมืองต่างๆ และข้าราชการระดับสูงเข้าร่วมงานอีกหลายท่าน อาทิ นายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ดอกเตอร์กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายเทพไทยเสนพงศ์ อดีตรัฐมนตรี และสสพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดนครศรีธรรมราช นายมนตรีปาน้อยนนท์ นายประมวลพงษ์ถาวราเดช สสประจวบคีรีขันธ์พรรคประชาธิปัตย์ นายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสราวุธลิ้มอรุณรักษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รวมทั้งนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก Family นิด้าได้จัดกิจกรรม on tour ครั้งที่หนึ่งที่อำเภอหัวหินค่ะ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหก นาฬิกา ณ สนามฟุตบอลทูอารีนาหัวหิน นายกิติเฟื่องฟูเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นผู้แทนนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ร่วมพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตร Family Nida on Tour ครั้งที่หนึ่ง โดยเป็นการแข่งขันระหว่างทีม จี เอส พี เอ Nida เอฟ ซี กับทีม พี เอ็น เจ อาร์ ซึ่งจัดโดยสมาคมศิษย์เก่าสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ โดยมีนายกิติเฟื่องฟูเลขานุการนายกเทศมนตรี เป็นตัวแทนของคณะรัฐประศาสนศาสตร์ และนายชนัฐพล กิจพุทธินาถ เป็นตัวแทนคณะการจัดการภาครัฐและเอกชน นายสุภกิจเจริญชำ เป็นตัวแทนของคณะบริหารธุรกิจ นับเป็นฟุตบอลนัดกระชับมิตรของสมาคมศิษย์เก่านิด้าครั้งแรกที่จัดขึ้นที่อำเภอหัวหิน นายกิติได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้ว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของศิษย์เก่านิด้าทั้งคณะรัฐประศาสนศาสตร์ คณะการจัดการภาครัฐและเอกชน และคณะบริหารธุรกิจ อีกทั้งเพื่อดึงศักยภาพของศิษย์เก่าที่มีความเข้มแข็ง และมาทำประโยชน์ให้แก่ชาวหัวหินในอนาคต นายสุภกิจกล่าวว่าทีมศิษย์เก่านิด้าในวันนี้ แข่งฟุตบอลกับทีมประจำท้องถิ่นของปากน้ำปานอำเภอปรานบุรี เนื่องจากตนเป็นสมาชิกในทีมนี้อยู่แล้ว และเป็นศิษย์เก่านิด้าจึงมาชวนเพื่อนๆศิษย์เก่านิด้ามากระชับมิตรกับคนในท้องถิ่นที่ไป on tour ทางด้านนายชนันทพลกล่าวเสริมว่า Family นิด้าเป็นกลุ่มสมาชิกศิษย์เก่าของนิด้าโดยปกติจะจัดกิจกรรมเพื่อการส่งเสริมสุขภาพและการกุศลอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้สมาชิกจัดกิจกรรมในรูปแบบ on tour พาครอบครัวและสมาชิก มากระชับมิตรนอกสถานที่ โดยสมาชิกเห็นพ้องว่าเลือกที่หัวหินเป็น on tour ในครั้งนี้ นอกจากจะได้ทำกิจกรรมกระชับมิตรแล้ว ยังเป็นการพาครอบครัวมาพักผ่อนท่องเที่ยวที่เมืองหัวหินอีกด้วย โดยผู้ชนะในการแข่งขันเป็นของทีม พี เอ็น เจ อาร์ ชนะทีม จี เอส พี เอ นิด้า เอฟ ซี ไป หก ประตูต่อสี่ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการรายงานสถานการณ์ข่าวภายในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง สี่ เจียนตุงเคเบิลทีวี หรือผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆในทางเพจ Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ได้ที่ GTV News cabletv หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ